สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ TAXBugnoms Podcast ครับ กับซีรีส์ที่ชื่อว่าถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้วครับ ต้องบอกว่า Podcast นี้เนี่ยตั้งใจทำเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเงินแล้วก็ประสบการณ์บางอย่างของชีวิตนะครับ จากหนังสือเล่มนี้เลยครับ ถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้ว ซึ่งไม่ใช่เป็นการอ่านหนังสือให้ฟังนะครับ แต่เป็นการเล่าเรื่องราวบางอย่างที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเข้าไปอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อให้คนที่รับฟังเนี่ยเห็นภาพครับมากขึ้น อาจจะฟังเป็น Podcast สบายๆไปก็ได้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าซีรีส์นี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เล่าตั้งแต่ชีวิตการทำงานเริ่มต้นของพี่หนอมเองครับ ตั้งแต่เป็น first jobber เลย แล้วก็เจอเรื่องเงินเจอเรื่องปัญหาอะไรมาแบบนี้ จนวันนี้เนี่ยการมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ทำงานของตัวเองนะครับ ก็มีที่มาที่ไปหลายอย่างที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ร่วมกันสำหรับคนที่ต้องการบริหารจัดการการเงินภาษีรวมถึงแนวคิดบางอย่างที่เป็นประสบการณ์ที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เลยจะเอามาเล่าสู่กันฟังในซีรีส์ถ้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้วให้ฟังกันครับ เริ่มตั้งแต่ตอนแรกก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วเวลาพูดถึงเรื่องของชีวิตแรกเริ่มต้นของคนทำงานแล้วกันนะครับ เวลาเริ่มต้นทำงานเนี่ยมันจะเริ่มจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะส่วนใหญ่แล้วกันคนที่จบมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อาจจะน้อยลง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยเราก็จะมักจะเริ่มต้นจากการไปเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานประจำก่อนครับซึ่งการไปเป็นลูกจ้างหรือว่าพนักงานประจำเนี่ยมันไม่ใช่ข้อเสียแล้วก็ไม่ใช่ข้อผิดนะครับมันเป็นเรื่องดีเสียด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าหลายครั้งหลายคราวเนี่ยที่เรามักจะเจอก็คือว่าเรามองผิดบางอย่าง นั่นคือในช่วงแรกๆของชีวิตครับเราจะไม่แน่ใจว่าการใช้ชีวิตไปข้างหน้ากับการวางแผนอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่ไม่เหมือนกัน คือเพราะว่าด้วยประสบการณ์ด้วยการใช้ชีวิตด้วยเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่าการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆการใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆวันหนึ่งอนาคตก็จะดีขึ้น แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นครับถ้าเราไม่วางแผนหรือว่าตั้งใจจัดการตั้งแต่แรก จริงๆต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าถ้าพูดแบบนี้หลายคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยมันมีต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่ากันเนาะบางคนเนี่ยมีภาระมีปัญหาต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นในขณะที่บางคนก็ดูเหมือนจะสบายๆเริ่มต้นมาก็เหมือนชีวิตติดบวกเหมือนจุดสตาร์ทเขาพุ่งไปไกลกว่าคนอื่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งแน่นอนนะครับอันนี้เป็นคือข้อเท็จจริงที่เราทุกคนต้องยอมรับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้อง กลับมาถามตัวเองก็คือว่าในวันแรกๆที่เราเริ่มต้นทำงานหรือใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเรามีภาระอะไร ภาระมันมีอยู่สองด้านนะครับแยกแบบง่ายๆคือภาระที่เป็นเรื่องของชีวิตเรื่องส่วนตัวที่ต้องใช้เวลาไปจัดการกับอีกเรื่องคือภาระเรื่องของการเงิน แยกเป็นเรื่องเวลาแล้วก็การเงินละกันนะครับภาระด้านเวลาคืออะไรนะครับจริงๆภาระด้านเวลาเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบในหลายแง่มุมเนาะนั่นเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนรักของครอบครัวของการจัดการอะไรบางอย่างนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องเอามารับผิดชอบแล้วก็ดูแลจัดการซึ่งอันเนี้ยพูดกันตรงๆคือมันแนะนำค่อนข้างยากจากต้นทุนเมื่อกี้ที่เรามีไม่เหมือนกันจากความสัมพันธ์หรือการจัดการที่เรามองเรื่องเหล่านั้นแตกต่างกันไปเราไม่คงไม่สามารถบอกได้ว่าเอ้ยถ้าครอบครัวเราเป็นแบบนี้จัดการแบบนี้สิถึงจะโอเคเฮ้ยถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยแก้แบบนี้เลยถึงจะได้เพราะว่าแนวทางแก้ปัญหาหรือการจัดการชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเอาจริงๆถ้าพูดแบบไม่อายเลยก็คือผ่านมาจนถึงอายุขนาดนี้ตัวพี่หนอมเองก็ไม่ได้จัดการเรื่องพวกนี้ได้ดีครับก็ปกติมีปัญหาทุกวันแล้วก็อาจจะมีปัญหาในหลายมุมของความสัมพันธ์ด้วยซ้ำแต่ในมุมนึงแล้วกันอีกมุมนึงที่เราคุยกันก็คือภาระเรื่องของการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราพอจะจัดการได้ ความรู้การเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยจัดการปัญหาบางอย่างได้โดยเฉพาะปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่มันต้องใช้เงินหรือว่าเป้าหมายที่มันเป็นเรื่องของการเงินครับ เอ่อจะบอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะจัดการปัญหาการเงินยังไงฟังภาพดูมันอาจจะดูยิ่งใหญ่เนาะแต่ว่ามุมแรกของการเริ่มต้นที่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยที่คิดว่าควรทำคือเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่าย หลายคนอาจจะบอกว่าโหบัญชีรายจ่ายมันมันช่วยแก้ปัญหาอะไรได้วะทำขึ้นมามันก็คือตัวเลขตัวเลขนึงดูแล้วมันจะเป็นยังไงเหรอต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคำว่าบัญชีรับรายจ่ายเนี่ยไม่ได้แปลว่าทำมาแล้วดูแล้วก็บอกโอ้โอเคจบ ทำแล้วเสร็จเรียบร้อยมันไม่ใช่เป็นการทำเสร็จแล้วงานส่งแต่มันเป็นการทำเพื่อกลับมาวิเคราะห์ตัวเองว่าเรามีปัญหาอะไร ยิ่งหลายครั้งหลายคราวเนี่ยคนที่เห็นตัวเลขนะครับ จะรู้เลยว่าตัวเองมีปัญหาแบบไหนเพียงแต่ว่ามันยากตรงที่เราจะยอมรับปัญหานั้นได้หรือเปล่า คือหลายคนเนี่ยการทำบัญชีรายจ่ายเนี่ยมันยากอยู่สองจุดจุดแรกคือจุดในการที่มันทำให้มันสำเร็จ แต่จุดที่สองคือจุดที่กลับไปดูแล้วบอกว่าเราผิดพลาดเรื่องอะไร สองจุดนี้เป็นสองจุดที่ทำให้เราไม่สามารถทำได้แต่ไม่ได้แปลว่าจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้นะครับไม่ได้แปลว่าสำคัญนะที่ต้องทำแต่ถ้าเราไม่รู้จะเริ่มต้นจัดการยังไงในเรื่องของเงินเนี่ยเราต้องรู้ตัวเลขหรือข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่ดีจากไอ้บัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมันเป็นข้อมูลหนึ่งที่ทำให้เราวิเคราะห์ตัวเองได้ บัญชีรายรับรายจ่ายจะมีสองแบบแล้วกันนะครับที่เขาชอบพูดกันในฝั่งของการเงินก็คือแบบที่เราทำประจำวันเนี่ยแล้วก็ดูแต่ละเดือนเป็นยอดสรุปอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการบันทึกประสบการณ์นะเหมือนไดอารี่แล้วก็ดูข้อมูลในไดอารี่นั้นว่าที่ผ่านมาเราใช้จ่ายอย่างไรเรามีรายรับยังไงเราจัดการเงินอย่างไร กับอีกแบบนึงคือมองไปในอนาคตหรือว่าเราอาจจะเรียกว่างบประมาณไอ้ตัวนี้เนี่ยคือทำเพื่อมองไปข้างหน้าว่าอนาคตเราจะต้องจัดการแบบไหนยังไงดีสองตัวนี้แตกต่างกันนะครับตัวหนึ่งทำเพื่อวิเคราะห์ความผิดพลาดในอดีตใช้คำนี้เลยก็ได้ก็คืออันไหนที่มันมากเกินไปเดือนหน้าจะได้ปรับลดอันไหนที่มันดูไม่ดีเราจะได้แก้ไขในขณะที่ทำไปข้างหน้านะครับดู งบประมาณข้างหน้าเนี่ยเราดูเพื่อที่จะวางแผนรองรับเฮ้ยเดือนหน้าต้องจ่ายเงินค่าอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเดือนหน้ามีอะไรต้องเป็นเงินก้อนใหญ่ใช้หรือเปล่าพวกนี้จะทำให้เราระแวดระวังการใช้เงินในปัจจุบันมากขึ้น ถามว่าควรทำไหมถ้าเริ่มต้นเลยสมมุติว่าไม่รู้จะทำยังไงการทำแบบนี้ทำให้เรามีวินัยการเงิน แต่ถ้าคนที่เชี่ยวชาญแล้วมาฟังตรงนี้ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ทำก็ไม่เห็นยากเลยฉันก็อยู่ได้ทำได้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราพลิกแพลงได้หลังจากที่เราเข้าใจตัวเองมากแล้วเนี่ยก็ทำได้อย่างเช่นพี่หนอมเองนะครับอันนี้เล่าในปัจจุบันเลยที่อัด Podcast อยู่เนี่ยปีนี้จะเป็นปีแรกที่ตัดสินใจจะไม่ทำบัญชีรับรายจ่ายแบบเดิมแต่จะทำให้มันน้อยกว่าเดิมและทำให้เร็วกว่าเดิมเพื่อที่จะได้วางแผนจัดการการเงินได้ดีขึ้นไม่เสียเวลามานั่งลงบัญชีอันนี้คิดไว้แต่ว่าถ้ามีโอกาสไว้ทำคลิปเรื่องนี้ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับแต่คร่าวๆคือกลับมาที่จุดเริ่มต้นก่อนถ้าไม่รู้จะเริ่มอะไรเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็คือทำบัญชีรับรายจ่ายขึ้นมาแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรนะครับการดูว่ามันมีอะไรเนี่ยมันจะทำให้เรา มองตัวเองอย่างไรด้วยนะครับสมมุติว่าทำบัญชีรับรายจ่ายออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่านะครับเราเหลือเงินอยู่ ห้าร้อย นะสมมุตินะทำมาเสร็จแล้วร้อยเนี่ยทั้งเดือนเหลือเงินอยู่ห้าร้อยเราจะต้องมีความถามเกี่ยวกับเงินห้าร้อยนั้นว่าเช่นหนึ่ง ห้าร้อยนั้นโอ้ยโคตรดีเลยฉันยังเหลือเงินเนาะบางคนไม่เหลือนะหรือว่าเฮ้ยห้าร้อยเนี่ยจริงๆถ้าบริหารดีๆเนี่ยกลับไปดูไอ้รายจ่ายเมื่อกี้เนี่ยบางตัวมันลดได้นะ ตัวบางตัวเนี่ยมันตัดออกไปได้กินมากเกินไปหรือเปล่าวะเฮ้ยนึกออกเลยเนี่ยไปปาร์ตี้เยอะเกินไปเฮ้ยค่าเดินทางตรงนี้เนี่ยฉันใช้ผิดหรือเปล่านะหรือเราไปใช้อะไรที่มันดูผิดปกติดูเหมือนไม่น่าใช้ในเดือนนั้นหรือเปล่าอ่ะเดือนต้นปีมีการช้อปปิ้งเกินไปหรือเปล่าเรื่องพวกนี้มันทำให้เรากลับมาทบทวนตัวเองแล้วเราอาจจะปรับได้ในเดือนต่อไปเนาะอันนี้คือในอดีตอย่างที่ว่ามานะครับอันนี้คือดูข้อมูลแต่ในอนาคตเช่นเดียวกันเมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดดูไปข้างหน้าอีกเฮ้ยเดือนหน้าเนี่ยเดือนกุมภาต้องมีนู่นนั่นนี่อ่ะบางคนต้องจ่ายประกันบางคนอาจต้องจ่ายภาษีอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องเตรียมว่าเอ้ย งั้นอย่าเพิ่งใช้เงินกับบางเรื่องมันก็เป็นการเตือนสติจากข้อมูลที่เรามีนะครับข้อมูลตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยเห็นว่าเราควรจัดการอย่างไรซึ่ง สิ่งสำคัญของเรื่องนี้เราไม่ได้มาบอกว่าการใช้เงินน้อยเป็นเรื่องถูกการใช้เงินมากเป็นเรื่องผิดการไปกินกาแฟการไปใช้จ่ายนู่นนั่นนี่ของเราไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจตัวเองต่างหากว่าเราใช้เงินอย่างไรในสถานการณ์นี้แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมองว่าเฮ้ยถ้าชีวิตเราเป็นแบบนี้เช่น ถ้ารายได้เรายังเป็นเท่านี้ตลอดเรายังใช้เงินเท่านี้ตลอดเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะมีเงินมากขึ้น ต่อหรือถ้าเกิดเราลดการใช้เงินเต็มที่แล้วแต่รายได้เรายังไม่ขยับมันก็ไม่มีทางเหมือนกันที่ เราจะมีฐานะการเงินที่ดีกว่านี้ได้ อันนี้มันก็จะเป็นคำตอบในโจทย์ต่อไปที่เราจะใช้ในการมองอนาคต เนาะนั้นการใช้ชีวิตไปในแต่ละวันข้างหน้ากับการมองอนาคตอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน นั้นถ้าเราจะจัดการได้ดีเนี่ยมันต้องวางแผน และแน่นอนสำคัญก็คือการวางแผนนั้นน่ะมันต้องมีข้อมูล เพียงแต่ว่าข้อมูลที่ว่านี้ถ้าเราลงมือทำและตั้งใจทำอย่างเช่นบัญชีรับรายจ่ายอย่างที่เล่ามาก็จะทำให้เราเห็นภาพพวกนี้มากขึ้นและพอเห็นภาพมากขึ้นเราจะวางแผนจัดการในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นด้วย ทีนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่หนอมฟังมาถึงตรงนี้แล้วสมมุติว่าทำไปแล้วแต่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พอ เราควรจะต่อด้วยเรื่องอะไรอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้ในตอนต่อไปนะครับตอนต่อไปจะมาพูดในเรื่องของนิสัยสำคัญนิสัยหนึ่งนะที่เราควรมีตั้งแต่ตอนแรกๆที่เริ่มทำงานว่าควรมีอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับก็ฝากติดตาม TAXBugnoms Podcast ในตอนต่อไปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ